สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ Tar OldSailor เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับเจ้าตัว wireless microphone นะครับหรือว่าไมค์ไลฟ์สดไมค์ใช้ทำวิดีโอนะครับก็ใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับก็จะใช้ได้ทั้งรุ่นที่เป็น Lightning นะครับก็คือใช้กับพวก iPhone รุ่นต่างๆนะครับแล้วก็ ยู เอส บี Type C นะครับก็คือจะใช้กับพวก Samsung นะครับ Oppo หรือว่าโทรศัพท์รุ่นอื่นๆที่รองรับ ยู เอส บี Type C นะครับที่เป็นสายชาร์จนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านะครับข้างในกล่องเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะครับก็เจ้าตัว wireless microphone ตัวนี้ก็จะเป็นมาในรูปแบบที่อยู่ในเคสนะครับก็จะเป็นเคสในสไตล์ AirPods นะครับก็คือก็จะสะดวกมากนะครับสำหรับการชาร์จแบตนะครับก็คือเราสามารถใส่เจ้าตัวไมโครโฟนเนี่ยเข้าไปแล้วก็เสียบชาร์จได้นะครับก็ในกล่องก็จะมีเจ้าตัวเคสมาให้นะครับแล้วก็ตัวไมโครโฟนนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มีสองตัวส่งนะครับกับมันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นหนึ่งตัวส่งก็ผมแนะนำว่าให้ซื้อรุ่นที่มีสองตัวส่งดีกว่าครับเพราะว่าราคามันต่างกันไม่กี่บาทนะครับก็จะได้ประโยชน์หลายอย่างบางทีเนี่ยเราอาจจะมีพิธีกรสองคนหรือว่า เราอาจจะมีสองไมค์นะครับแล้วเราต้องใช้ในระยะเวลาที่นานๆเวลาไมค์นี้หมดแล้วก็เอามาชาร์จในเคสนะครับแล้วก็เอาอีกไมค์ตัวหนึ่งครับมาใช้เวลาที่เราไปไกลๆนะครับที่ไม่สามารถชาร์จได้ก็จะเป็นอีกหนึ่งประโยชน์นะครับที่ได้จากสองตัวส่งนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูในกล่องอีกก็หลังจากที่เราได้เคสนะครับมากับไมค์ก็จะมีสายชาร์จมาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องสายชาร์จนะแพ็กเกจก็มีประมาณนี้เท่านี้เองนะฮะ ก็จะใช้เป็นตรงนี้ก็จะเป็นสาย นะครับ ยู เอส บี Type C นะครับก็ มีมาให้สองอันนะครับเผื่อสำรองนะครับโอเคสาย มาดูกันที่การใช้งานดีกว่าครับการใช้งานเนี่ยก็คือง่ายมากๆครับไม่ต้องโหลดแอปไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับก็เพียงแค่เอาเจ้าตัว receiver ครับ receiver ก็คือตัวนี้ครับตัวที่จะมีนี่ครับรูสำหรับเสียบเข้าที่ชาร์จแบตของเรานะครับสำหรับโทรศัพท์นะครับก็ตัวนี้ก็เป็น Lightning ก็ผมใช้เป็นตัวเจ้าตัว iPhone นะครับก็จะใช้เสียบเข้าไปเลยก็ โทรศัพท์ที่ใส่เคสก็ใส่ได้นะครับเพราะว่าไอตัวเนี่ยครับเขาทำมาค่อนข้างยาวนะครับก็ใส่เข้าไปได้เลย แค่นี้ครับแค่นี้เลยแล้วก็มาที่เจ้าตัวไมโครโฟน ปุ๊บแล้วก็จะมีแค่หนึ่งปุ่มนะครับให้เราเปิดตรงนี้ แล้วก็เปิดค้างไว้นะครับเวลาที่มันเชื่อมต่อสำเร็จนะครับจะมีไฟสีเขียวนะครับขึ้นตรงไมโครโฟนตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็ นี่หนีบเข้าไปเลย เดี๋ยวผมก็จะลอง set up นะครับกับเจ้าตัวโทรศัพท์ตรงนี้ก็จะมีขาตั้ง ข้างๆนะครับสำหรับคนที่ไลฟ์สดก็ ข้อดีของการใช้ไมค์ wireless ครับหรือว่าไมค์ไร้สายเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่า เราสามารถใช้ไมค์ของโทรศัพท์ก็ได้เราไม่จำเป็นต้องต่อไมค์แต่เวลาบางทีนะครับผมเห็นในการขายของของแต่ละคนเวลาที่เดินออกไปหยิบของเดินออกไป เอาของมาโชว์ลูกค้าเนี่ยบางทีเสียงมันจะขาดหายไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะเข้ามาทำให้ เสียงของเราเนี่ยมันไม่ขาดหายนะครับติดไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นวิดีโอให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คเสียงกันครับว่า เสียงมันเป็นยังไงบ้างโอเคครับเดี๋ยวผมจะอัดเสียงจากไมค์ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะบอกว่าไมค์ที่ทุกคนฟังอยู่ตอนนี้คือก็ยังไม่ใช่ไมค์ตัว wireless นะครับก็คือเป็นไมค์ Saramonic ครับก็ราคาห่างกันประมาณเกือบสิบเท่าตัวนะครับก็ประมาณ แปดเก้า เท่าตัวเพราะว่า Saramonic สองไมค์มันก็อยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับตอนนี้ โอเคนี่ครับผมก็กด record เสียงครับแล้วก็ใช้เป็นไมค์เจ้าตัว wireless นะครับตัวตัวนี้นะครับก็ จะมีสองรุ่นนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือรุ่น ยู เอส บี Type C ที่ใช้กับพวกโทรศัพท์ Samsung แล้วก็ ใครที่ใช้ MacBook นะครับก็ยังสามารถเสียบเข้า MacBook ได้เลยก็คือ เราสามารถใช้ตัว receiver เนี่ยของ ไมค์เสียบเข้าไปที่ สาย ยู เอส บี Type C นะครับเสียบเข้าไปได้เลยแล้วก็เปิดไมค์นะฮะ ตรงนี้ อ่าไฟขึ้นสีเขียวและตรงนี้มีไฟสีเขียวครับดูจากกล้องนี้ก็ได้นะนี่ครับสีเขียวโอเคแล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับไปที่ตัว Sound แล้วก็มาที่นี่ครับ Input แล้วเราก็มาเลือกที่ ยู เอส บี Audio หนึ่งจุดศูนย์ นะครับตรงนี้ก็เป็นเสียงจาก นี่ครับเสียงจากไมค์ตัวนี้ ก็คือใช้งานก็ซื้อไปก็คุ้มคุ้มนะครับตัว ยู เอส บี Type C โอเค เวลาเสร็จแล้วก็เก็บนะครับ แล้วเราก็ค่อยเสียบชาร์จมันก็จะชาร์จให้เราทั้งหมดส่วนคนที่ไลฟ์สดนะครับกลัวว่าเฮ้ยไลฟ์ไปไลฟ์ไปแล้วแบตจะหมดไหมไม่ต้องกังวลครับตัวตัว receiver เขามีที่ชาร์จแบตมาให้เรานะครับก็คือ เราสามารถเสียบ แบตเตอรี่นะครับเข้าไปได้เลย นี่ครับก็เสียบแบตเตอรี่เข้าไปปุ๊บแบตของเรามันก็จะชาร์จได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็เดี๋ยวเราจะออกไปทดสอบนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาการันตีมาว่ามันมีตัวตัดเสียงรบกวนที่ชาญฉลาดมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบการตัดเสียงของมันว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาทดสอบนะครับระบบนะครับตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือเมื่อสักครู่เราก็ได้ทดสอบกันมาพอสมควรนะครับหลายๆคนก็อาจจะได้ยินข้อแตกต่างระหว่างที่เราใส่ไมโครโฟนไม่ได้ใส่ไมโครโฟนแล้วก็ไมโครโฟนที่มีราคาสูงนะครับตอนนี้เราก็จะมาทดสอบให้ฟังหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ในสถานการณ์เดียวกันนะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะเอาไปไลฟ์สดขายในห้องพักนะครับที่อาจจะมีห้องข้างๆมีเสียงรบกวนนะครับหรือว่าอยู่ในบ้านอยู่กับครอบครัวอาจจะมีเสียงจากห้องอื่นนะครับมารบกวนตอนนี้เราก็จะลองทดสอบดูว่าอ่ะถ้าสมมุติเนี่ยตอนนี้ผมทำวิดีโออยู่ข้างนอกเป็นห้อง living room แล้วก็มีคนฟังเพลงอยู่อีกห้องนึงเนี่ยมันจะตัดเสียงรบกวนได้ดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะลองถอดไมโครโฟนก่อนแล้วก็ลองเปิดเพลงห้องข้างๆนะครับ โอเคถอดแล้วนะครับตอนนี้ก็คือถอดไมโครโฟนแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนะครับ โอเคครับเราก็จะเนี่ยครับตอนนี้ก็คือเปิดเสียงเพลงครับก็มีสมมุติว่ามีเสียงเพลงออกมาจากห้องข้างๆนะครับตอนนี้ก็ใช้เป็นไมโครโฟนของ iPhone เองนะครับไม่ได้เสียบไมค์เข้าไปนะครับมันก็จะได้เสียงประมาณนี้นะครับทุกคนก็ลองฟังดูว่าระหว่างที่ผมพูดไปเนี่ยแล้วมีเสียงด้านนอกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวตัวไมโครโฟนเข้าไปนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ใส่ไมโครโฟนเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับช่วยได้เยอะนะครับจากที่ผมทดสอบมาหลายๆกรณีตรงนี้มันก็จะทำให้เสียงรบกวนรอบข้างนะครับมันหายออกไปนะครับแล้วก็มันมาโฟกัสที่เสียงพูดเราอย่างเดียวมันก็จะเป็นข้อดีในการที่เราใช้ทำวิดีโอนะครับทำไลฟ์สดอะไรพวกนี้ครับมันก็จะช่วยเรื่องนี้เยอะพอสมควรเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะสามารถทำห้องเก็บเสียงได้หรือทุกคนนะครับที่ แบบอยู่แล้วไม่มีเสียงรบกวนเลยอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราลองไปทดสอบกับที่ที่ใกล้การจราจรนะครับใกล้ถนนนะครับหรือว่ามีลมเยอะๆดูด้วยนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็จะมาทดสอบนอกสถานที่นะครับตอนนี้ก็อยู่บนสะพานนะครับซึ่งมีการจราจรนะครับก็มีรถขับไปขับมาครับตอนนี้ก็ฝนใกล้จะตกกันด้วยครับก็มีลมพอสมควรนะครับนี่ก็คือจะเป็นเสียงที่ได้ยินที่เป็นเสียงจากไมค์ของ iPhone สิบสอง นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะใส่ไมค์เจ้าตัวไมค์ไวเลสนะครับที่เราเอามาทดสอบในวันนี้เข้าไปด้วยนะครับตอนนี้ก็มีเสียงรถนะครับวิ่งรอบๆแล้วก็มีเสียงลมแน่นอนครับเพราะว่าลมแรงมากเดี๋ยวจะลองใส่นี่ไมค์นี้เข้าไปนะครับว่าจะช่วยได้ไหมนะฮะ แล้วก็ใส่ตัว receiver นะครับ ก็กดเปิด โอเคไฟเขียวขึ้นแล้วแสดงว่าใช้ได้ครับนี่ก็จะเป็นเสียงจากไมค์ไวเลสนะครับที่เราได้ยินกันอยู่ตอนนี้ก็มีรถนะครับวิ่ง สัญจรไปมานะครับด้านหลัง โอเคครับก็นี่ก็คือเป็นเสียงที่ตัดออกแล้วนะครับเสียงรอบข้างแล้วทั้งที่มีลมแรงนะครับตอนนี้ก็คือลมแรงมากๆก็ ทุกคนก็สามารถฟังเปรียบเทียบได้ครับเดี๋ยวผมจะเอาออกอีกรอบนึงนะครับออก ตอนนี้เราก็เอาไมโครโฟนออกนะครับแล้วก็มีรถมาด้านหลัง เดี๋ยวผมจะใส่ไมโครโฟนเข้าไปนะครับ นี่อันนี้ก็คือใส่ไมโครโฟนเข้าไปแล้วมีรถวิ่งมาด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทดสอบเจ้าไมค์ wireless ครับทุกคนก็ได้เห็นไหมนะครับได้ยินไปแล้วว่าเรื่องไอตัว noise cancelling นี่หรือว่าการตัดเสียงรบกวนนะครับมันทำได้ค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็จะมาโฟกัสที่เสียงของเราเนี่ยได้โอเคพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ถ่ายที่มีที่มีเสียงรบกวนมากๆนะครับในที่ที่มีลมมากๆนะครับก็จะสามารถช่วยในเรื่องนี้ได้เยอะนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับก็ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับรุ่น Lightning นะครับก็มีสองตัวส่งนะครับหนึ่งตัวรับนะครับแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับตัวที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับก็สามารถซื้อได้นะครับในลิงก์ด้านล่างนะครับใน description หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามนะครับหรือว่าจะมาสอบถามหรือว่าสั่งซื้อก็ได้ครับในไลน์เดี๋ยวก็มาปรึกษาผมได้ว่าใช้งานยังไงการใช้งานหรือวิธีใช้งานอะไรประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วก็ขอบคุณมากครับที่รับชมแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ